ให้ค่าไฟเบิด มันบ่ได้จนอยู่ตลอดชีวิตดอกคนเฮาก็มี
มาเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย บักโม่
เดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็จนกันเนาะ
ตำบักทั่ว แกงเห็ดอ่ะไม่ไง แกงเห็ดละโงกมื้อเช้านี่ละจ้า อ่ะไม่ใหญ่กิน เลยเอาข้าว อ้าวหมาจอกกับน้องอ้าวกิน มาเด้อมาเด้อน้องนิดมา มาเด้อค่ะ แม่ตูบิมสิขอ
เฮ็ด
สวบบักโม่ เพราะว่ามื้อเช้านี่ใส่ข้าวมาออกอย่างคักเลยนะ
อันเฮ็ดเฟือง
เออนี่เฮ็ดเฟื่องนี่เฮ็ดเฟื่องเอาเอา น้องเข้ามาลูก แม่ใหญ่กินเลย หมาจอกินเลยลูกแม่ลดน้ำหนัก <laughs> คันโตขึ้นลดน้ำหนัก
เอาถ้วยมาให้
นี่ละใส่ปลามันนี่ละแม่ใหญ่
โอ้ยแบ่ง
อุ้ยหอมมากเลย
นี่เด้ใส่ใบตอง
ใส่ใบตองโก้ดี นี่เลยเหตุและผลเป็นยังจังตัดใบตองมานะแม่ใหญ่ เอาแตงโม แตงโม แตงโม โอ้ กินมะม่วงก่อน อืม อืม แม่ตู้บ่บ่นักเข่าหรอก แม่ตู้สิกินบักโม่แม่ตู้บิมสิกินบักโม่
ตอน
อืม
อืม แม่น้องผสมประกอบ โอเค
ไปใส่ล่ะ ผู้ลังคน มื้อนี้มากินข้าวปลาบ่กินข้าวปลาดอกมากินข้าวเที่ยงหน้าเที่ยงหน้าแม่หน่อยที่มื้อวานมามาเฮ็ดอันมาเบิ่งสวนบักเขือเล่านะ แต่ว่าสวนบักเขืออยู่ทางพุ่น ฮ้อน สมัยก่อนนี่แฮ่งกินอันแฮ่งบ่ได้กินน้ำเถียงเนาะแม่ใหญ่เนาะ กินน้ำแต่ต้นไม้เนาะ ฝ้าวฝ้าวน้ำงานหลาย
อืม
ล่มเอื่อยเอื่อยดีขนาดเลย
นัวนัว
สมัยสมัยตะกี้มันบ่มียาฆ่าหญ้า
แซ่บปะ อืม
ทางป่าโหกมันไม่มีงูจงอางสิอยู่ป่าหญ้าตาย
เอากินเบื่อบักโม่หมา
ก็มันนี่ท่วมหัวหัวเก่า
ผมไก่ไก่
กลางหุ่นน่ะไม่ใช่แดงบ่เห็นฮอดต้นมัน
อืม
เห็นแต่หญ้าก็มันนิด
เห็นแต่หยาก็มันนิดเนาะ
อันนั้นก็เฮ็ดเฮ็ดก็บ่ย้อนบ่มีเนาะ มื้อละสามสิบบาทเฮ็ดว่าซั่น
ช้อนกลางช้อนกลางค่ะช้อนกลางโอเค ตำบักทั่วแล้วจ้า ขันเบาขึ้น อืม จับ
อ๋อเสร็จดัง
อู้น้องนิดบ่หนาเสือเลยอ่ะ แซ่บแซ่บ อืม
นัวนัว
นัวมากเลยอ่ะ อุ้ยตำบักทั่วยางนัวแม่กลัวไหมจ้ะแม่กลัวไหม เดี๋ยวสิขอสูตรเราอยู่ใส่กี่ปลาทูได้ไหมวะ ใส่กี่ปลาทูน้ำเอ่อภาคกลางเพิ่นไตปลาถ้าแถวสะแก้วเอิ้นกี่ปลาทู อืม ใส่น้ำตาลบ่ นิดนึง ห่วย ตำกายซะไม่ยังแบบนี้
แข่งกับอันสาว
มันขาไผ่ขามันเด้ตำรสนี่แซ่บเด้นี่ เขาเจ้าเลย